วันนี้ผมมาอธิบายการใช้อำนาจสามดุล ของประชาชนนะฮะ ที่เรามีอยู่ในบัตร ประชาชนแต่เรา ไม่ได้ใช้ เขาไม่ให้เขาไม่ใช้ไม่ได้ออกแบบมาให้ท่านใช้นะ แต่ที่นี่ ผมสร้างทางเดินใหม่ที่ท่านจะใช้บัตรประชาชนของท่านนี่แหละครับ นะครับ บริหารดูแลประเทศเองแล้วท่านใช้อย่าง เต็มประสิทธิภาพเลย นะเต็มประสิทธิภาพ ก็คือ ใช้ ใช้เป็น ในระดับประมุขฝ่ายฝ่ายปกครองคือเป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลเลย คือตัวท่านจะกลายเป็น ตัวรัฐบาลไปตลอดกาล มีฐานะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง โดยใช้บัตรประชาชนนี่แหละครับที่ท่านมีอยู่เนี่ยเป็นอำนาจสามดุล นะ ทีนี้ ทีนี้ท่านจะใช้ก่อนที่ท่านจะใช้ใช่ไหมต้องเรียนรู้ก่อน เรียนรู้ว่า จะใช้อำนาจนี้อย่างไร ซึ่งที่นี่ก็จะจัดให้เรียนรู้ สองปี สองปีนะฮะ ท่านต้องเรียนรู้แล้วก็มีทุนสำรองให้ท่านด้วย ทุนสำรองคนละ หกล้านถึงยี่สิบล้านบาท นะทุนสำรองนี้ผมจะมีอธิบายไว้ในคลิปว่า ประชาชนจะสร้างเงินหกล้านยี่สิบล้านขึ้นมาได้อย่างไร ของแต่ละคนนะเป็นทุนสำรองของแต่ละคน นะแล้วก็ เงินจะแบ่งเป็นสามระยะเงินผมนะที่ที่จะเป็นทุนสำรองให้ประชาชนมีสามระยะ เงินระดับตำบลเงินระดับประเทศเงินระดับต่างประเทศ เงินระดับตำบลเนี่ย ทุกคนได้ ได้ได้ง่ายๆเป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมาเองจาก จากการ ร่วมปฏิวัติสิบปฏิวัติของประเทศไทยนะ อ่าปฏิวัติละหนึ่งบาท ก็เท่ากับท่านจ่ายค่าปฏิวัติประเทศวันละสิบบาท วันละสิบบาทไปสิบปี เหตุที่สิบปีเพราะว่าเราอยู่ในยุครอสิบ ที่จะต้องวางรากฐานของใหม่หมดเลย วางประเทศไทยใหม่หมดเป็นมาตรฐานใหม่ เพราะเราหลงทางมาเก้าสิบปีอะ เหลืออีกสิบปีจึงจะ ครบรอบหนึ่งร้อยปีเมื่อครบรอบหนึ่งร้อยปีก็จะเป็น ยุคศรีวิไลเต็มตัวแต่ก่อนจะศรีวิไลต้องวางรากฐาน ประเทศใหม่เป็นยุคสกาวิไลมันใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ก่อนจะศรีวิไลนะฮะ ก็เป็นสกาวิไลก่อน ตามที่พระ พุทธาจารย์โตโพลงศรีอ่าบอกไว้ว่าเป็น สกาวิไล หรือ คือยุคยุคนี้มันจะมีมีหลายชื่อ นะเพราะมันต้องสอดคล้องกับคำว่า ชินกาขาวนะ อ่าแต่ ก็มีคนเขียนว่าเป็นสกาวิไล ไอ้สกาวิไลเนี่ยมันคือการติดตั้งของใหม่นั่นเอง แล้วยุคเราสิบเป็นยุคที่ต้องเจริญไง เจริญหมายว่า ของเก่า ไม่ออกมาใช้แล้วประเทศเราติดกับดักอยู่ขณะนี้ ติดกับดักติดหล่มการเมืองกันอยู่ยังแก้แก้กันไม่ได้ยังไม่ออกอะไรยังติดกันอยู่ทุกวันเนี้ย ติดมาถึงเก้าสิบปีอ่ะ พูดได้ว่าติดติดอยู่ในยุคมืด การปกครองถึงเก้าสิบปี พอถึงยุครอสิบมันจะยุคเจริญไงยุคที่ต้องปลดปล่อยแล้วต้องเกิดสิ่งใหม่เป็นยุคสุกาวิไลติดตั้งของใหม่เป็นยุคศรีวิไลอ่ะ ก่อนจะศรีวิไลมันจะต้องมีของใหม่มาก่อนติดตั้งของใหม่ก่อนของใหม่มันออกฤทธิ์ออกเดชแล้วจึงจะเป็นศรีวิไลมันจึงเจริญงอกงาม นะยุคเขาเป็นนี้ยุครอสิบ คือพูดง่ายๆเป็นยุคที่จะต้องติดตั้งของใหม่ของเก่าไม่ใช้แล้วมันหมดยุคหมดสมัยแล้วเราก็หลงทางอยู่ในยุคมืดใช้กลไกของยุคมืดกันมา ตลอดเก้าสิบปีก็ทิ้งโละโละทิ้งหมดเลย อ่าพูดง่ายเราทิ้งหมดเลย ประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยทิ้งไปเลยนะ จะเกิดประเทศไทยใหม่ เป็นประเทศไทยตัวจริง ใหม่และเป็นตัวจริงด้วยที่เราจะต้องเรียนรู้ไงเพราะประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยเป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลเลยไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วนะ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ เราจะไม่มีอีกต่อไปแล้วแล้วเป็นเป็นครั้งสุดท้ายที่อายุสั้น สมมติมีสมมติมีรัฐบาลเกิดขึ้นแล้วนะ อาจจะอยู่แค่สองสามเดือนแล้วก็ไป เมื่อท่านฟังงานผมเข้าใจแล้วเนี่ย เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย ท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้พร้อมจะปกครองตนเองท่านก็จะ ท่านก็ใช้กฎหมายพิเศษละกฎหมาย สุพรีมลอกฎหมายความมั่นคง ของเจ้าของอำนาจธิปไตยเป็นกฎหมายสูงสุดเลย ประชาชนมีอำนาจสามดุลแล้วท่านประกาศใช้ได้เลยนะครับเออท่านไม่รู้เทคนิคนี้ผมรู้เทคนิคผมจึงมาบอกไง บอกให้ท่านใช้อำนาจสามดุลท่านได้แล้วท่านมีมาตั้งนานแล้วใช้ไม่เป็นทุกที ผมจึงไม่แนะนำให้ใช้ได้แล้วนะใช้อำนาจสามดุลของท่านได้แล้ว ส่งเพียงแต่ว่าทุกคนต้องส่งแค่นั้นเองอ่ะ จงคิดซะว่าให้ส่งเหมือนก็ ส่งใบอ่ะส่งใบแสดงเจตจำนงก็เหมือนส่งบัตรเลือกตั้งอ่ะ ท่านต้องถามตัวเองว่าเออที่ที่ลุงตู่ยุบสภาเงี้ยหรือใครยุบสภาก็แล้วแต่ เราก็ต้องไปเลือกตั้งถูกไหมเราดีใจโอ้สดชื่นแจ่มใสตั้งอกตั้งใจไปเลือกตั้งไอ้ทีเงี้ยเราไปเลือกตั้ง ก็เลือกก็ต้องเอาส่งใบใช่ไหมไอ้ใบที่ท่านกาเลยใบสองใบอ่ะใบ ใบเลือกสสเขตกับใบเลือกปาร์ตี้ลิสต์อ่ะสองใบอ่ะ ที่ผมส่งแค่ใบหนึ่งใบ ง่ายจะตายไปนะหนึ่งใบแต่ใบนั้นเขาเรียกว่าใบแสดงเจตจำนง แต่ใบที่ท่านส่งนั้นเป็นบัตรเลือกตั้งใบเลือกตั้งเหมือนกัน ทั้งใบเลือกตั้งและใบแสดงเจตจำนงเนี่ยมีหน้าที่ มีหน้าที่นะฮะ ไปให้หมู่กลุ่มคณะใดก็ได้ไปเอาอำนาจแห่งรัฐไปใช้อำนาจรัฐ บัตรเลือกตั้งหรือใบเลือกตั้งอ่ะก็ทำให้พรรคของท่านหรือสสคนนั้น ไปเข้าไปใช้อำนาจรัฐถูกไหมอ่า ส่วนใบแสดงเจตจำนงที่ผมให้เนี่ยเหมือนกันก็เป็นใบที่จะให้พรรค เป็นพรรคพรรคหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวท่านด้วย ท่านก็เหมือนสสนั่นเอง ท่านก็มีพรรคของตัวเองเหมือนกันแล้วแต่พรรคนี้เป็นพรรคที่ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะเออความต่างต่างนี้ พรรคที่ผมจะบอกท่านเนี่ยเป็นพรรคที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและไม่ใช่พรรคของผมนะ อ่าไม่ใช่พรรคของผมนะแต่ผมไม่พูดให้กำเนิดพรรคนี้แต่ผมไม่ไม่ใช่เจ้าของพรรคเออ พรรคนี้ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเป็นพรรคโดยธรรมชาติแล้วถูกหลักวิชาเออถูกหลักวิชานะโดยธรรมชาติและถูกหลักวิชา เพราะว่าพรรคเนี่ย ต้องไม่มีเงินและไม่มีเจ้าของต้องไม่มีเงินนะและไม่มีเจ้าของ ข้อที่สามมันคือพรรคจะต้อง ให้นโยบายรัฐเท่านั้นเองมีสามอันพรรค นะมีสามอันเป็นหลัก การที่เกิดเป็นพรรคได้ นะ คุณจะต้อง มารวมกันแล้วแล้วคิดนโยบายแห่งรัฐขึ้นมานะพอคิดนโยบายแห่งรัฐปุ๊บ ต่อมาคุณจะต้องไปบอกให้รู้ว่าผมมีนโยบายนี้นะ แล้วคุณต้องไม่มีเงินนะ ห้ามมีเงินห้ามมีเงินมาทำนโยบายแห่งรัฐ ต้องไม่มี แล้วก็สอง ต้องไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครเป็นเจ้าของพรรคเพราะทุกคนมาร่วมอุดมการณ์ไงมาร่วมอุดมการณ์เออเอาอุดมการณ์เนี่ยที่เราจะสถาปนาเป็น นโยบายแห่งรัฐเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ยพรรคสามหลักเนี่ย ก็เป็นพรรคละ ที่นี่มี แต่แต่พรรคที่นี่ ไม่ได้เป็นพรรคอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างนี้ไง เป็นพรรคเหมือนกันเออ เป็นพรรคแล้วมีหน้าที่ไปใช้รัฐเหมือนกัน เออ เป็นพรรคเหมือนกันนะฮะ และพรรคเนี้ยไม่มีเจ้าของ อ่า ไม่มีเจ้าของ พรรคนี้ไม่มีเงิน อ่าพรรคนี้มีนโยบาย อืม แต่นโยบายนี้เป็นนโยบายที่ เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่าประเทศจีน สูงกว่าประเทศไทย สูงกว่าประเทศใดๆในโลกนี้ ท่านฟังประโยคที่ผมพูดนี่ถูก ฟังเข้าใจไหมฮะ พรรคที่ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นพรรคที่เขา มีอุดมการณ์ ที่เรียกว่า นโยบายแห่งรัฐอ่ะ เรียกว่าสี่อภิหลักไทย สี่อภิหลักไทยอภินี่คือใหญ่หลักนี่คือนโยบายหลักอันยิ่งใหญ่สี่อัน นะฮะ และเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรป สูงกว่าอเมริกา สูงกว่าประเทศใดๆในโลกใบนี้และมันจะเป็นต้นแบบแก่โลกในยุค เอ ไอ ที่ประชาชนคนไทย เป็นผู้ใช้ ต้นแบบของโลกเลย ฟังประโยคที่ผมพูด ชัดเจนนะเข้าใจนะ นี่คือเรื่องใหม่ของใหม่ ที่มันจะต้องเกิดในยุครอสิบไง จะต้องมีของใหม่มาเกิดใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุสกาวิไลติดตั้งสิ่งสิ่งนี้ แล้วเราจะประกาศสิ่งนี้ต่อเวทีโลกกัน โดยประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชนนั่นเอง เพราะนั้นงานผมเป็นงานที่เชิญชวนประชาชน มาทำการเมืองระดับโลก มาทำการเมืองระดับโลกโดยประชาชนเนี่ยประชาชนทำเอง ทำเองโดยผ่านตัวพรรค ซึ่งพรรคนี้เดี๋ยวท่านไปดูข้างในกันว่าคือพรรคอะไร แล้วท่านจะภูมิใจ นะแล้วท่านจะทำการ ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการ ปฏิญาณตนต่อพรรคเนี้ย นะปฏิญาณตนที่จะตอบแทนคุณแผ่นดิน นะ กับพรรคเนี้ย แล้วพรรคนี้เป็นพรรคที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะ แต่อยู่เหนือ อยู่เหนือรัฐธรรมนูญอีก พูดง่ายรัฐธรรมนูญอ่ะ รัฐธรรมนูญมันจะตายไปเมื่อพรรคนี้เกิดพูดง่ายๆมันจะตายเพราะนั้นพรรคนี้จะไปอยู่ใต้รัฐธรรมนูญทำไม เข้าใจไหม พรรคนี้ไม่ได้เกิดจากรัฐธรรมนูญ จากกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของพรรคการเมืองเป็นยังไงเงี้ยอันนี้ไม่ที่นี่ไม่มาอยู่ภายใต้แล้วกฎหมายนี้ เป็นพรรคโดยธรรมชาติ ถูกหลักวิชาเอาแล้วพวกนั้นไม่ถูกเหรอไม่ถูกผิดนะมันผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญแล้ว มันผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญนะประเทศไทยมันไม่ใช่ถูกนะรัฐธรรมนูญมีสองแบบนะ รัฐธรรมนูญแบบถูกกับแบบผิด รัฐธรรมนูญแบบถูกก็คือรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญแบบผิด คือรัฐธรรมนูญแบบเผด็จการมันมีสองแบบรัฐธรรมนูญ ถ้าแบบประชาธิปไตยเขามีฉบับเดียว ยาวตลอดไม่มีไม่มีไม่มีถ้าจะมีนะ ไม่มีถึงขนาดฉีกอ่ะ มีก็แค่ปรับปรุงนั่นเองไอ้ไอ้ที่มันจะแก้แก้กฎหมายกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญมันจะมีฉบับเดียว แต่ในประเทศไทยมียี่สิบฉบับแปลว่าอะไร ก็แปลว่าคุณเดินในทางที่ผิดแล้วคุณใช้รัฐธรรมนูญผิดต่อเนื่องกันมาอีกแล้วคุณยังคิดจะมีฉบับยี่สิบเอ็ดอีกคุณก็ผิดซ้ำซากไปอีกเข้าใจยังว่าคุณเดินเส้นทางผิดกันอยู่หลงทางมาเก้าสิบปีอยู่อยู่ในยุคมืดของการปกครอง ผมจึงจะบอกว่าต่อไปนี้จะเป็นยุคเรเนซองส์ของประเทศไทยแล้ว เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองวิทยาการใหม่เทค เทคนิคใหม่วิชาการใหม่การปกครองแบบใหม่เนี่ยที่ผมนำมาให้เนี่ย เป็นวิชาการปกครองใหม่ที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาอีก สูงกว่าประเทศจีนสูงกว่าประเทศใดๆสูงกว่าประเทศไทยสูงกว่ารัฐธรรมนูญไทยอีก เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเรียนรู้ ต้องทำความเข้าใจ เมื่อเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วทุกคนก็จะมาทำการเมืองระดับโลกเองเลยเออประชาชนทำการเมืองระดับโลกเองเลยทีนี้ เออทำง่ายๆสบายๆอย่างมีศักดิ์มีสีแถมมีทุนสำรองอีก ซึ่งท่านจะได้ทุนสำรองในระดับตำบลเนี่ย สามหมื่นหก ในระดับประเทศ หกล้าน ในระดับต่างประเทศยี่สิบล้าน นี่คือเงินที่ประชาชนจะสร้างขึ้นมา เองนะประชาชนสร้างขึ้นมานะแต่ก่อนจะสร้างก็ต้องไป ส่งใบแสดงเจตจำนงก่อน ยืนยันเหมือนกับพวก พรรค พรรคตามรัฐธรรมนูญอ่ะ ท่านดีใจดีดาอยากไปเลือกตั้งท่านก็ไปเลือกแล้วไงจบแล้วไงแล้วเป็นไง มันก็วนกันอยู่ในวงจรน้ำเน่าเหมือนเดิมมันอยู่ในเขาวงกตที่ตัวเองสร้างขึ้นมากฎเกณฑ์ระเบียบคือเขาวงกตที่ตัวเองสร้างนั่นแหละ ท่านภูมิใจไหมล่ะ <laughs> ถึงแม้เป็นรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลแค่สองดุล รัฐบาลใหม่ที่ได้นะไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลเพื่อไทยลุงตู่หรืออะไรก็เป็นรัฐบาลแค่สองดุลแล้วแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ ยังอยู่ภายใต้สี่จันไร สี่อุบาทเหมือนเดิมประเทศไทยไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่หน้าตาคนอะแต่โครงสร้างแห่งรัฐอะไรมันยังเหมือนเดิมอะก็เท่ากับไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ก็เท่ากับอยู่โลกเก่าแต่ของผมมาทิ้งโลกเก่าหมดเลย คือรัฐธรรมนูญมันจะไม่อยู่ไงแล้วมันปีศูนย์ไม่อยู่นะครับ แจ้งให้ทราบด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลรัฐบาลใหม่ที่เกิด ก็อายุสั้นก็จะไปด้วย ไปโดยที่เราไม่ได้ไปเกลียดไปชังรัฐบาลรัฐบาลใหม่นะไม่เกี่ยวเลยผมไม่ไทยเงียบไม่ไม่มี พรรคไม่มีพวกไม่มีใครมีไอเดียเป็นนักคิดเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นนักคิดนะ อ่ามันก็จะจบ รัฐบาลใหม่จบไปพร้อมรัฐธรรมนูญนั่นเอง เหตุที่จบเพราะว่าประชาชนอัปเดตเจ้าของอำนาจธิปไตยเจ้าของอำนาจตัวจริงอะ อัปเดตอัปเดตตัวเองยกระดับตัวเอง ผิดด้วยเหรอต้องถามเงี้ย ประชาชนจะอัปเดตตัวเองผิดเหรอเออถ้างั้นถ้าคุณเวลามือถือคุณอัปเดตอะผิดเหรอคุณต้องอัปเดตถ้าคุณไม่อัปเดตคุณใช้งานไม่ได้เหมือนกัน ประชาชนทุกวันนี้มีหนี้ครัวเรือนสูงทำอะไรไม่ได้อยู่ติดขัดอยู่เนี่ย ถ้าอยู่ประเทศมั่งคั่งร่ำรวยแต่ตัวเองไม่ได้อะไรเลยเนี่ยต้องอัปเดตนะครับ ต้องอัปเดตเพราะว่าโอ้โหหนี้ครัวเรือนสูงตั้งสิบห้าล้านล้านบาทแล้ว มัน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 แล้วก็เดินวนก็อยู่ช่องทางเก่านี่มันต้องอัปเดตมันต้องเลิกแล้วต้องเลิกประเทศไทยตัวปลอมที่เป็นอยู่มาเนี่ยถือว่าที่ทำมานี่ผิด เดินมาเส้นทางที่ผิด อยู่ในเส้นทางอยู่ในเส้นทางผิดมาเก้าสิบปีประชาชนเลยอัปเดต ยกระดับ ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนแปลง เหตุที่ประชาชนอัปเดตเปลี่ยนแปลงก็เพราะมีอำนาจสามดุลเนี่ยเขาประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีช่องทางให้ท่านใช้แต่ผมมีให้ใช้นี่ไงแต่ท่านต้องมาใช้ในพรรคที่ผมบอกเนี่ย เป็นพรรคพิเศษไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ อ่ะดีกว่ารัฐธรรมนูญตั้งสี่เท่า จะไปใช้ทำไมรัฐธรรมนูญในเมื่อท่านมีดีกว่าก็ต้องใช้ครับแล้วมันต้องใช้เพราะอะไรเพราะมันอยู่ในยุครอสิบจะต้องติดตั้งของใหม่ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลของใหม่เนี่ยต้องติดตั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่เพราะนั้นเขาเชิญ ชาวไทยมาเรียนรู้ของใหม่ที่ผมออกแบบไว้ให้หมดแล้ว นะท่านจะได้ใช้อำนาจสามดุลของท่าน เสียทีเต็มที่เลยนะไม่อายใครแล้วฉันได้ใช้แล้วเป็นคนไทยตัวจริงแล้วฉันจะได้เป็นคนไทยตัวจริง แล้วก็จะเป็นประมุขฝ่ายปกครองด้วยเป็นตัวรัฐบาลไปเลยไม่มีการเลือกตั้งอีกแล้วไงท่านเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตส่งมอบลูกหลานได้อีก เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องมาที่นี่แล้วมาเรียนรู้ใหม่ที่นี่ แล้วจะได้ทุนสำรองคนละ ในระดับหมู่บ้านนี้ก็คือได้สามหมื่นหก ในระดับประเทศได้ หกล้านในระดับต่างประเทศได้ยี่สิบล้านจะได้อย่างไรไปดูรายละเอียดผมจะอธิบายไว้ ในคลิป นะแต่ตอนนี้มาเกริ่นบอกให้รู้กันว่า ประชาชนมีอำนาจสามดุลแต่ไม่เคยได้ใช้เลย ผมจึงมาประกาศเพราะผมเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะพาประชาชนไปปกครองตนเอง นะ ผมรู้การใช้อำนาจธิปไตยเป็นเป็นโสดาบันเนี่ยเป็นผู้ใช้อำนาจธิปไตยเป็น แล้วก็ มีช่องทางให้ท่านยกระดับขึ้นมาจาก ที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยท่านมีอำนาจธิปไตยสามดุลแต่ท่านใช้ไม่เป็นก็เท่ากับเป็นอนุบาลธิปไตยนั่นเอง ท่านก็ยกระดับขึ้นมาเป็นโสดาบันธิปไตยเสีย แล้วก็ขึ้นมาเป็น สกทาคามีธิปไตยแล้วก็เป็นอนาคามีธิปไตยไม่มีอรหันธิปไตยนะครับมี ยกระดับแล้วจะมีสามชั้นเท่านั้นเองคือโสดาบันธิปไตยอนาคามีธิปไตย อาไออนาคามีธิปไตย นะไอ้ไม่ใช่โสดาบันธิปไตยสกทาคามีธิปไตยอนาคามีธิปไตยมีสามอันนี้ ส่วนระดับล่างสุดระดับที่ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็เรียกอนุบาลธิปไตยที่ท่านเป็นอยู่ ซึ่งเป็นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองอ่ะ อนุบาลหนึ่งธิปไตยก็คือผู้ถูกปกครอง อนุบาลสองธิปไตยก็คือ ผู้มาปกครอง ผู้มาปกครองคือพรรคการเมืองผู้ถูกปกครองคือประชาชน ทั้งประชาชนผู้ถูกปกครองและผู้มาปกครองคือพรรคการเมืองเป็นอนุบาลธิปไตยทั้งคู่เข้าใจไหมทั้งคู่เลยเนี่ย เป็นอนุบาลธิปไตยทั้งคู่ ยังอยู่ชั้นอนุบาลเนี่ยมันมันเลยทำให้เราอยู่ยุคมืด คราวนี้ผมจะพาออกจากยุคมืดเข้าสู่ยุคเรเนซองส์เพราะอยู่ในยุครอสิบต้องจะเดินรุ่งเรือง แล้ววางรากฐานใหม่เพื่อส่งหนุนไปยังรอสิบเอ็ด คือเราจะเดินไปสามรัชกาลเลยนะรอสิบเอ็ดนี่เป็นยุคไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่เลย แล้วพอรอสิบสองเป็นยุคจักรพรรดิราชโอ้โหมีชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกเลย เนี่ยผมวาง วาง step ขั้นตอนไว้ให้ประเทศไทยสามรัชกาล แต่ทุกคนต้องมาเกิดทุกคนต้องเกิดเป็นโสดาบันธิปไตยก่อนเมื่อเกิดเป็นโสดาบันธิปไตยก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงมาสี่สิบล้านเสียงก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละครับประเทศไทยเปลี่ยนใหม่หมดเลยของเก่าหายไปหมดเลย เพราะกฎหมายความมั่นคงมันสูง มันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศสูงเหนือกว่ารัฐธรรมนูญน่ะ อ่ะมันเป็นกฎหมาย supreme law เป็นกฎหมายความมั่นคง ของเจ้าของอำนาจธิปไตยเลยไม่ใช่ของแห่งชาตินะเจ้าของแห่งชาตินี่ของทหารเขาใช้ แต่ประชาชนประกาศใช้ต้องเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจธิปไตยซึ่งสูงกว่าของทหารอีก สูงกว่าทหารที่มาทำนะฮะเออ ทหารนี่ มามีอาวุธไง ทุกอย่างต้องยอมศิโรราบ แต่ประชาชนใช้บัตรประชาชน แทนรถถังได้อันเดียวกันเลยผู้ให้บัตรประชาชนรถถังเท่ากันนะแต่ประชาชนใช้ ประชาชนจึง จึงทำการปฏิวัติประเทศเองแต่ไม่ใช่รัฐทหารนะทำการปฏิวัติเพราะมันทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่ก็เรียกปฏิวัติ นะ ทหารประเทศไทยไม่เคยทำปฏิวัตินะครับ ทหารไม่เคยทำทำแต่รัฐประหารไม่เคยทำปฏิวัติปฏิวัติต้องทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่ อ่าต้องได้ของใหม่ คราวนี้ทหารมาร่วมได้มาปฏิวัติประเทศไทยได้ โดยประชาชนเป็นคนนำทหารก็มาหนุนนะได้นะครับขอเชิญนะครับเอาละ วันที่ยี่สิบห้าไม่ทราบจะทันหรือไม่ ยี่สิบห้า มิถุนาเนี่ยเพราะว่ายี่สิบสี่มิถุนามันประกาศ เปลี่ยนการปกครองมามันปฏิวัติมา แต่ปฏิวัติแล้วเสียของไงมันทำให้ประเทศไทยอยู่ในยุคมืดมาเก้าสิบปีไอ้คณะราษฎรเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยอยู่ในยุคมืดมาเก้าสิบปีผมจะมาเปิดยุค สว่างปิดยุคมืด เปิดเข้าสู่ยุคเรเนซองส์ของประเทศไทย นะ เป็นยุค ยุครอสิบเนี่ยเป็นยุคที่ต้องเกิดเพราะฉะนั้นผมวันที่ยี่สิบห้าผมจะประกาศ คืนกลับประกาศปฏิวัติคืนกลับคณะราษฎรแล้วนี่เพราะฉะนั้นท่านใดที่ ท่านใดอยากจะร่วมปฏิวัติคืนกับคณะราษฎรหมายว่าไม่ใช้แล้วประชาธิปไตยปลอมที่ใช้กันมาเนี่ย จะไปใช้ประชาธิปไตยสูงแล้วที่ผมออกแบบไว้ให้เนี่ยที่ประชาชนปกครองตัวเองประชาธิปไตยสูงเราสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์แล้วไปถือ รุ่นที่สามของโลก ท่านก็มาร่วมกับขบวนกู้ชาติไปจากสองได้เลยนะครับ เอาละ นะ ถ้าเผื่อไม่ทันก็วันที่ห้าไม่ทันก็เลื่อนไปได้ฮะวันไหนก็ได้ฮะประกาศคืนกลับคณะราษฎรวันไหนก็ได้ วันไหนที่พร้อมก็ประกาศกันวันนั้นแหละครับแต่มาแจ้งให้ทราบว่า จะมีขบวนการกู้ชาติไปจากสองขึ้นนะประกาศปฏิวัติคืนกับคณะราษฎรที่จะปฏิวัติให้ไทยไปเสียของเราปฏิวัติคืนกลับไปเสีย นะด้วยสี่มาตรฐานสี่แพลตฟอร์มเนี่ยเอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้ สี่แพลตฟอร์มเป็นอย่างไร นะขอเชิญเรียนรู้ เรื่องราวใหม่ๆที่ท่านจะเกิดเป็นคนไทยจริงๆแล้วมีความมั่งคั่งสูง ขอเชิญครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ